สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพากันมาชมวิวยามแรงๆนะครับ หรือว่ายามบ่ายๆเนาะ ตอนนี้ก็ร่วม6 โมงแล้วนะครับ พามาชมนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกถึงวันไหนเนาะ มาดูแสงสีแดง ไม่รู้ว่ามันเป็นแสงอะไรนะครับ แต่ว่าสวยมาก มีทุกครั้งตอนฝนตกเสร็จเนาะ มันเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงบรรยากาศรอบๆก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงใครพูดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงแมลงว่างนะครับ ที่ร้องเนาะคลิปนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นกลางคืน แต่ว่าตรงนี้จะเป็นกลางคืน ตรงนี้จะเป็นกลางวันเนาะ ดูตัวนี้ก็คือ ผมว่านะที่มันเป็นท้องฟ้าสีแบบนี้ก็คือหลังจากฝนตกเนาะ ก็เลยเป็นสีแบบนี้เนาะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนาะ เมฆก้อนเมฆนะครับ เขาบังในพระอาทิตย์เนาะ ก็เลยเกิดการเป็นสีแบบนี้เนาะ ก็เลยเกิดการเป็นท้องฟ้าสีเลือดเนาะ สีแดงฉาบเลยนะจะว่าสวยก็สวยนะครับ แถวบ้านผมเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมนะครับ มีทุ่งไร่ไถนานะครับ ทุ่งนาใหม่ๆ ใครคอมเมนต์ว่าอะไรเห็นรูปอะไร หรือว่าเป็นภาพอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ชอบการชมวิวสวยๆก็ขอ อนุญาตช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย